จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ นี่เลยค่ะ วันนี้นะอุ๋ยจะมาผัดผักกระเฉดไฟแดงเคล็ดลับค่ะ ผัดยังไงให้ผักกระเฉดของเรากรอบอร่อย และผัดยังไงนะคะทำไมร้านโต้รุ่งถึงผัดได้อร่อยหอม เดี๋ยวเราไปดูวิธีและเคล็ดลับการทำกันเลยค่ะ ซึ่งก่อนอื่นนะอุ๋ยต้องบอกก่อนเลยว่า เราซื้อมาแบบที่เขายังไม่เด็ดมาให้นะอุ๋ยว่ามันจะดีกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดที่เขาเด็ดมาให้แล้วอ่ะมันจะค่อนข้างแข็งและแก่นะ ไม่เหมือนที่เราเด็ดเองเนาะอุ๋ยก็ซื้อมาแล้วเราก็ทำค่ะ เราอยากจะเก็บไว้ให้นานนะเนี่ยอุ๋ยเก็บมาได้หนึ่งอาทิตย์แล้ว ก็ยังสวยยังกรอบอยู่เลยนะ ให้เพื่อนค่ะ เด็ดเนาะให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วเราก็ นำมาใส่ขวดเลยนะ ขวดน้ำดื่มของเราธรรมดาเนี่ยค่ะ เวลาใช้นะ ให้เพื่อนตัดมุมค่ะ ออกทั้งสี่มุมนะ นี่ค่ะ ทั้งสี่มุมนะ ให้ตัดออกหน่อยนึงค่ะ ทั้งส่วนล่างและส่วนบนนะคะ ตัดออกเลยค่ะ ให้เป็นมุมแบบนี้นะ เวลาปิดค่ะ จะได้ปิดง่ายเนาะ เก็บผักด้วยวิธีนี้ค่ะ สามารถเก็บไว้ได้นานนะ มันจะทำให้ผักของเราไม่ช้ำเนาะ นี่เลยค่ะ และความเย็นก็ยังคงที่เนาะแบบนี้ นี่ก็เก็บมาได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะนี่บอกเลยว่ายังสดแล้วก็ยังสวยนะ ยังทานได้อยู่เลยค่ะหุยจะเพิ่มนะ เพื่อให้เวลาเราผัดผักกระเฉดออกมาแล้วอะกรอบอร่อยนะ เคี้ยวเพลินๆเลยค่ะ ให้ใช้สารส้มนะ แขว่งน้ำนะ แช่ไว้สิบนาทีค่ะ นี่เนาะ ให้แขว่งหน่อยเนาะ ตัวของสารส้มจะได้ออกนะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราแขว่งไว้แป๊บหนึ่งแล้วนะ เราก็แช่ไว้ค่ะแบบนี้ นี่ค่ะ หลังจากผ่านไปสิบนาทีแล้วนะ เราก็เอาสารส้มออกเลยค่ะ แล้วเราก็ ล้างนะ ล้างทำความสะอาดเลย เดี๋ยวจะล้างสักสองน้ำค่ะ ส่วนใหญ่เก็บได้เต็มที่ก็หนึ่งอาทิตย์เองเนาะ เดี๋ยวเกินกว่านั้นแล้วอะผักก็จะเริ่มไม่สวยนะเอามาทำก่อนเลยนะ ล้างก็สองน้ำเนาะ แล้วก็ขึ้นค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราล้างนะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ตะกร้าผักให้สะเด็ดน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามาผัดกันเลยค่ะ กระเทียมค่ะ ปอกเปลือกเลยนะ เราจะใช้วิธีการตีค่ะ อย่าตำนะ เคล็ดลับเลยค่ะ ค่ะ เป็นการตีแค่ให้พอแตกแบบนี้นะ แล้วก็ สับค่ะ ให้เขาเล็กหน่อยนะ อย่างนี้ เราจะไม่ตำนะ แบบนี้ค่ะ พริกเช่นเดียวกันค่ะ ให้ใช้เป็นพริกแดงจินดาค่ะ และพริกเขียวค่ะ ความหอมเขาจะไม่เหมือนกันนะ ให้มีพริกทั้งสองชนิดรวมกันนะคะ และเพิ่มความหอมด้วยพริกขี้หนูค่ะ ให้มีพริกขี้หนูด้วยนะ ปริมาณพริกค่ะ ลดได้เลยค่ะ ชอบทานเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะ แต่ให้มีพริกทั้งสามชนิดนี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้วิธีการตีเอานะคะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วค่ะ เราก็เอามาใส่ไว้ที่ ผักกระเฉดได้เลยค่ะ นี่นะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วค่ะ เราจะใช้แค่น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะเราจะเทใส่ลงไปเลย แต่วันนี้ค่ะอุ๋ยมีเทคนิคเนาะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยทำทานเนาะ ก็จะใส่ปริมาณกะไม่ถูกนะ ถ้าเราใส่ลงไปเลยอะทำด้วยวิธีแบบอุ๋ยค่ะ นี่นะ อุ๋ยจะใส่น้ำมันหอยค่ะ เราจะเน้นน้ำมันหอยนะ เพราะว่าตัวน้ำมันหอยเขาจะมีความเข้มข้นนะ เราต้องการที่จะให้ตัวของน้ำมันหอยค่ะ เคลือบผักกระเฉดของเราค่ะ หลังจากที่เพื่อนปรุงไปครั้งแรกแล้วนะ พอทำครั้งต่อไปเนาะ เราจะรู้เลยค่ะว่าเราควรใส่เท่าไหร่นะ แต่วันนี้อุ๋ยจะเอาเทคนิคดีๆมาฝากค่ะ เสร็จแล้วนะ เราจะลดความเค็มค่ะ ของน้ำมันหอยด้วยน้ำตาลทรายค่ะ นี่นะ หนึ่งช้อนชาครึ่งค่ะ แล้วเราคนนะ ให้น้ำตาลทรายละลายก่อนค่ะ เราจะได้ชิมรสขั้นตอนนี้ได้เลยนะ เติมน้ำค่ะ จะใส่น้ำประมาณสองช้อนเนาะ วันนี้อุ๋ยผัดสองกรัมนะผักกระเฉดสองกรัม แล้วเราก็คนค่ะ เราคนไว้ก่อนเลยแล้วเราก็ชิมนะ ให้มีรสชาติอย่าเค็มโดดนะ หลังจากรสชาติเราไม่เค็มโดดแล้วนะ รสชาติได้แล้วค่ะ เราใส่เข้าไปเลยค่ะ อย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดสำหรับใครเนาะทำกินเป็นประจำนะ เรารู้รสชาติแล้วนะ เราใส่น้ำมันหอยเท่าไหร่ เราก็เติมน้ำไปเนาะ ใส่น้ำตาลทราย แล้วเราผัดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการผัดค่ะ นี่ค่ะ อีกหนึ่งเทคนิคค่ะ เราจะผัดให้หอมและอร่อยเหมือนร้านโต้รุ่งเลยนะคะ ให้ใช้เป็นกระทะเหล็กค่ะ เขาจะให้ความร้อนและให้ความหอมมากกว่านะคะ เผากระทะเหล็กของเราเลยค่ะ ให้ร้อนจัดเลยนะคะ เมื่อกระทะของเราร้อนแล้วนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ เล็กน้อยนะ นี่ค่ะ แล้วก็คนเนาะให้น้ำมันนะทั่วกระทะแบบนี้เลยค่ะ ร้อนแล้วนะ นี่เลย ใส่ลงไปเลยค่ะ สำหรับผักกะเฉดไฟแดงหวยก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หวีลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ